สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่าสวัสดีตอนแรกนะครับผม ผมสิมาเฮ็ดคลิปให้กำลังใจนะครับสำหรับไอ้ ครีเอเตอร์มือใหม่นะครับผม ผมมีข้อคิดดีๆนะครับ สิมาบอกครับผม ตอนนี้ผมอยู่ทะเลนะครับผม เฮาเฮ็ดคลิปซุมื้อนี่ บ่ต้องท้อนะครับพี่น้อง บ่ต้องท้อครับผม เนี่ย ฮอยที่ผมย่างนี่คือคือเป็นคลิปนะครับ เป็นคลิปที่เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ มีคนเข้ามาเบิ่งเรื่อยๆครับผม อ่า เห็นไหมครับ เจอคลื่นลมแน่ก็หายไปนะครับผม หายไป แต่ว่าเฮากับ บ่หยุดนิ่งนะครับผม ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆหม่องหนึ่งหายเฮาก็มาพ้ออีกหม่องหนึ่งคือเก่าพี่น้อง นี่ครับเป็นข้อคิด ครับ ขอให้ชาวครีเอเตอร์ อย่าท้อนะครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม ถึงมันสิ่งที่ผ่านมา มันสิบ่มีคนติดตามครับ แต่ว่าถ้าเขาเฮ็ดต่อไปมันก็สิขยับ